ครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับ มิตรรักนักสะสมครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องรวยๆ channel นะครับไม่เจอกันหลายวันนะครับเรามา พบกับการ รีวิวนะครับรีวิวเหรียญแบบเช่นเคยนะครับก็คือ เหรียญที่ทางช่องนะครับได้นำมานี้ก็คือเหรียญที่ได้ทำการรับซื้อมานะครับรับซื้อมาโอ้มาไกลเหมือนกันมาจากเชียงใหม่นะครับสำหรับเหรียญทั้ง หกปีพศนะครับและหกชนิดนี้นะครับเป็นยังไงนะครับเอาเป็นว่าเรา เรามาติดตามเกี่ยวกับข้อมูลนะครับข้อมูลที่ เหรียญที่ หลายๆท่านอาจจะมี อยู่ในมืออยู่แล้วนะครับว่า ทำไมเหรียญ แบบนี้นะครับถึง มีเยอะแต่ว่า ผู้ที่รับซื้อนะครับ ยังไม่มีมากเท่าไหร่นะครับแต่ส่วนมากจะเป็น เหรียญแปลกมากกว่านะครับก็คือเหรียญ error coin นั่นเองนะครับที่มีการรับซื้อนะครับ แต่ว่าเหรียญที่ทางช่องได้นำมานี้นะครับเป็นเหรียญที่ ปกตินะครับเหรียญปกติที่ทางช่องได้ รับมาจากเชียงใหม่นะครับเชียงใหม่นะครับเพิ่งส่งมา วันนี้นี่เองนะครับได้รับมานะครับ ก็เลยได้นำมาฝาก พี่ๆเพื่อนๆนะครับให้ติดตามรับชมเกี่ยวกับ ข้อมูลนะครับของเหรียญที่ เพื่อนๆอาจจะมีอยู่นะว่า เราจะทำยังไงกับเหรียญที่เรามีอยู่เหรียญเก่านะครับก็คือเหรียญเก่า ตั้งแต่ปีพศ นะครับโอ้โทษที ตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยห้า นะครับ ก็คือเหรียญตาโล่แผ่นดินนั่นเองนะครับ เหรียญชนิดหนึ่งบาทนะครับที่เพื่อนๆหลายคนนะครับ มีอยู่แต่ว่า ไม่สามารถที่จะ ไปซื้อขายที่ไหนได้นะครับ ก็มาทำความรู้จักครับกับทางช่อง รวยๆ channel นะครับว่า ได้รับเหรียญแบบนี้มานะครับทำไม อ่า เหรียญธรรมดาแบบนี้เหรียญที่ ไม่แปลกนะครับจะมีราคายังไงนะครับ เอาเป็นว่าทางช่องได้นำมานี้นะครับเป็นเหรียญที่ เพื่อนครับ หรือว่า เอฟ ซี นั่นเองครับ เอฟ ซี จาก เชียงใหม่นะครับส่งมาให้นะครับก็คือ จะเป็นเหรียญที่ค่อนข้างสวยงามนะครับ คือเขาคัดมาแล้วนะครับว่าเหรียญแบบนี้นะครับ ถึงแม้ว่าปัจจุบันครับยัง ราคายังไม่สูงนะครับ ก็เราสามารถที่จะมาเรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับ ข้อมูลนะครับ ก่อนที่จะมีการซื้อขายกันนะครับ เราไป เริ่มต้นครับ เอาเป็นว่าเหรียญนี้แล้วกันครับ เหรียญ ปีพศสองพันห้าร้อยห้านะครับ ซึ่งเป็นเหรียญชนิดหนึ่งบาทนะครับ ตาโล่แผ่นดิน เอาเป็นว่าเหรียญ ที่ทางช่องได้นำมานี้นะครับ อาจจะมี ข้อมูลอาจจะผิดเพี้ยนไปบ้างนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ เอาเป็นว่า เราไปดูรายละเอียดกันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เรามาดู ทางช่องก็จะ นำมาให้พี่เป็นเพื่อนนะครับ ได้รู้จักสองเหรียญนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะมีหลายเหรียญนะครับ คงไม่จบในคลิปนี้นะครับ เอาเป็นว่าเราดูเหรียญแรกก่อนนะครับ เอาเป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อย ห้านะครับ ก็คือเหรียญ ชนิดหนึ่งบาทนะครับ ที่ด้านหลังมีตาโล่แผ่นดินนะครับ ซึ่งเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้านี้จำนวนการผลิตนะครับของเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้านะครับ อยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบสามล้าน แปดหมื่นหกพันเหรียญนะครับ ซึ่ง เป็นเหรียญที่ เป็นปีพศนะครับ เป็นปีพศที่ มีจำนวนการผลิตที่เยอะนะครับ และก็มี เหรียญที่ ราคานะครับสูงถึง หลัก หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ เป็นยังไงนะครับ เราไปดูนะว่า ทำไมนะครับ เหรียญแบบนี้มีราคา ถึงหลักแสนนะครับ เพราะอะไรนะครับ อ่านะครับ หลายๆคนก็คงจะทราบข้อมูลนะครับว่า เหรียญที่ยอดฉัตรนะครับ ตรงนี้นะครับ ปลายยอดฉัตรนะครับ จะต้องตรงยอยักษ์นะครับ ถึงจะมีราคาหลักแสนนะครับ หลายๆคนนะครับที่เข้ามาดูคลิป ก่อนก่อนโน้นนะครับ ว่า หรือว่าหลายๆหลายๆเพจนะครับที่มีการซื้อขายกันนะครับ ก็คือยอดฉัตรตรงนี้นะครับ ถ้ามาตรงยอยักษ์นะครับ ก็จะมีราคาหลักแสนนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเหรียญแบบนี้นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ หลักสิบเองครับ เป็นราคาที่หลักสิบนะครับ หลักสิบ นี่คือเหรียญที่ หลายๆท่านนะครับ อาจจะมีอยู่ในมือนะครับ และก็ไม่ได้สังเกตครับว่า ยอดฉัตรของ ตราโล่แผ่นดินนะครับ อยู่ตรงไหนกันแน่นะครับ และราคาเท่าไหร่นะครับ หลายท่านอาจจะสงสัยนะครับว่า เหรียญที่ มีอยู่ในมือนี้นะครับ อาจจะอยู่ที่ท่านหรือเปล่านะครับ ก็ลองสังเกตดูนะครับว่า เป็นลักษณะแบบไหนนะครับ สำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญชนิดปกตินะครับ มีราคาอยู่ที่หลักสิบเองนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นปีพศที่ เก่านะครับหรือว่านานมาแล้วนะครับ ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้านะครับทำไม ถึงมีราคาแค่นี้นะครับ และทำไมบางเพจนะครับ มีเปิดรับซื้อเหรียญราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ เกี่ยวกับ การซื้อขายเหรียญของ ร้านที่เปิดรับซื้อเหรียญนะครับโดยตรงนะครับ ก็จะมีนะครับแบบนี้แหละครับก็คือยอดฉัตรต้องไปตรงยอยักษ์นะครับถึงจะมีราคาหลักแสนนะครับ สำหรับ ข้อมูลของเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้านะครับ ก็มีมาฝากประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลสั้นๆนะครับเอาเป็นว่าเรามาต่อเหรียญที่สองนะครับเหรียญที่สอง ที่ได้รับมานะครับก็เลยนำมา ให้มิตรรักนักสะสมนะครับที่ ติดตามรับชมนะครับ ว่า เหรียญ ชนิด หนึ่งบาทนะครับปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับ ซึ่งเป็น เหรียญ เรือนะครับเรือสุพรรณหงส์นะครับ นี่คือ เอาเป็นว่า เราพูดถึงด้านหลังครับด้านหลังของเหรียญนะครับ
ว่าไงป้า เออ
ซึ่งเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ
กินแบบ
จะมี
บ่อย
เขาเรียกว่าผู้สั้นผู้ยาวนะครับก็คือ ตรงนี้นะครับนี่คือผู้ยาวนะครับผู้ยาว
ไม่รู้อ่ะชวนแกมีขึ้นละมั้งป้า
ผู้ยาวที่
ไม่ประชุมทุกแผนกทุกเรื่องที่ป้า
มีจำนวนการผลิตนะครับของเหรียญ รวมกันทั้งสองเหรียญนี้ไอ้สองสองแบบก็คือ
ป้าประชุม
เหรียญแบบ
ว่าเจ้านายเขา
ผู้สั้นกับผู้ยาวนะครับ
ว่าให้ทำงานเนี่ยป้า
จะมีจำนวนการผลิตรวมกันอยู่ที่
ได้
ห้าร้อย หกล้านสี่แสนหกหมื่นเหรียญนะครับ ซึ่งถือว่ามีจำนวนการผลิต เยอะพอสมควรนะครับและราคาของเหรียญ
ใช่
ที่เป็นเหรียญแบบนี้ครับเหรียญปกตินะครับ
ก็ทุกแผนกแหละที่เขาบอกว่านายเขาไอ้นี่มาเรื่องเป้าอะไรอย่างเงี้ย
เหรียญปกติก็คือ เอ่อ
แต่ว่า
มีราคาไม่สูงนะครับเหรียญละประมาณสี่สิบบาทครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ
แกดูก็บอกไอ้เกียร์พีแกดู เป้าเฉลี่ยที่แปดสิบกว่าแกก็บอกว่าแค่นี้ก็โอเคอยู่แกก็ไม่ได้ว่าอะไร
เอาเป็นว่าเรา มาคุยรายละเอียดคร่าวๆนะครับสำหรับข้อมูลเหรียญนะครับเพื่อนๆที่ อยากจะขายเหรียญนะครับแนะนำนะครับว่าเราไป พบกันที่เพจ Facebook ด้วยกันนะครับเพจ Facebook ก็คือกลุ่ม นักสะสมเหรียญหรือว่า
แกคงเคยอยู่แผนก
กลุ่มซื้อขายเหรียญนะครับของ
แกไม่ได้ เคยเจองานแบบว่า
เพจ Facebook นะครับก็จะมาพบกันกับช่อง
ทำงานกลุ่มแล้วเขาเร่งไงเพราะแกตรงเครื่องพิมพ์มันต้องความไว
รวยรวย channel นะครับ ก็จะมีชื่อ Facebook อยู่ที่
เพราะเครื่องมันไหลเร็ ไงถ้าถ้าคุณทำไม่ไวมันก็จะกองที่
ชื่อของ Facebook นะครับ ของทางช่องก็
ใช่ก็ประมาณนั้น
จะมีตัวภาษาอังกฤษนะครับก็คือ K R I E N G นะครับ
เขาก็ปกติ
สอง อ่า N A N นะครับ K R I E N G N A N นะครับ นี่คือ Facebook ของช่องรวยรวย Channel นะครับสามารถไปพบกันที่
ว่าอย่างที่เห็นน่ะ
กลุ่ม นะครับกลุ่มเพจนักสะสม
เดี๋ยวถ้ามีงานเร่งพิมพ์มา
นะครับ
เขาก็จับตัวกลับไปทำที่เดิม
ที่อยู่ใน Facebook นะครับ
เรา เราไม่ได้ว่าเขาไม่ได้ให้ตังค์ตลอด
ก็สามารถเข้าไป พูดคุยกันได้
ใจ
นะครับ และก็เดี๋ยว การติดต่อนะครับติดต่อของทางช่องก็อยู่ที่จะมี ไอ ดี ไลน์ อยู่ครับ ไลน์ แอดนะครับเดี๋ยวจะ
เข้าใจว่าเขาไม่ให้แต่ถ้าออเดอร์มาไม่มีคนทำเขาก็ให้ไปอย่างนี้
มี รายละเอียดนะครับให้หลายๆท่านนะครับที่
หัวหน้าก็ต้องให้ไปว่าเออ คน
ต้องการ
พิมพ์เป็นไม่มีเลยอะไร
พูดคุยหรือว่า ทำความรู้จักกับทางช่องนะครับทางช่องก็ยินดีที่จะ
ไม่ได้ย้ายแผนกแค่กลับสลับ
พูดคุยกับท่านได้นะครับว่าเหรียญที่ ท่านมีอยู่แล้วนะครับควรจะมีการซื้อขายยังไงนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไป พูดคุยกันในเพจ Facebook แล้วก็ ไลน์ แอดนะครับ ไลน์ แอดเดี๋ยวผมจะ ทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับว่า เราจะติดต่อนะครับสื่อสารกันยังไงนะครับหลายท่านที่ ติดตามคลิปวิดีโอนะครับ ของทางช่องแล้วไม่รู้จะติดต่อยังไงนะครับ เดี๋ยวทางช่องก็จะ ทิ้งช่องทางติดต่อให้ท่านเองนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับ ทางช่องก็มีเหรียญ
เป็นลูกน้องฉันไม่เห็นยายหมูทำอะไรนะเก็บขยะ
ทั้งสองปีพศนี้นะครับมาฝากมีรักนักสะสมให้ได้ทำความรู้จักประมาณนี้ก่อนนะครับ โอเคนะครับสำหรับนี้ทางช่องก็ขอจบการรีวิว เหรียญทั้งสองเหรียญนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ใส่